เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าหน้าร้านกันนะคะ หลังจากที่เราสมัคร สามร้อย มาแล้ว เราได้จะได้รหัสสมาชิกค่ะ แล้วรหัสสมาชิกของเราเนี่ย ก็จะไว้ซื้อสินค้าค่ะในราคาต้นทุน แล้วเราก็จะได้หน้าร้านของเราแล้วก็ประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วหน้าร้านของเราจะกดเข้าไปดูยังไง ให้เรากดไปที่ Google ค่ะ และให้เราพิมพ์คำว่า Success More ระบบบริษัท มันจะขึ้นว่า success more dot com แล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วเขาก็จะมีให้เราใส่ แล้วก็ใส่รหัสสมาชิกของเราไปค่ะ ว่าเรารหัสสมาชิกอะไร เดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างใส่ลงไปนะคะ สมมุติรหัสสมาชิกนี้ แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านค่ะ สี่ตัวค่ะ รหัสผ่าน สี่ตัวของเรานะคะ ก็ตามเลขบัตรประชาชน สี่ตัวหลังค่ะ หรือและหรือเป็นเลขพาสปอร์ตก็ได้ค่ะ สี่ตัวหลังนะคะ แล้วเลขตัวเลขตัวนี้ค่ะ มันขึ้นอะไรมาก็ให้เรากดตามเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดคำว่า ล็อกอิน ค่ะ เราก็จะเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของเราแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็ในเว็บไซต์นี้เราจะได้อะไรบ้าง เราก็ดูเลยค่ะ มีสมัครสมาชิก เราก็สามารถสมัครสมาชิกต่อได้ในออนไลน์นี้ได้เลย แล้วโดยเติมเงินค่ะ เข้า Success More Point เนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าในนี้ได้เลยค่ะ เติมเงิน Success More Point แล้วก็เติมในนี้ได้เลยค่ะ หรือเราจะต่ออายุในนี้ก็ได้ หรือเราจะดูนี่คือข้อมูลหน้าข้อมูลส่วนตัวของเราว่าสมัครวันที่เท่าไหร่ หมดอายุวันที่เท่าไหร่ ผังองค์กรของเราค่ะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ในผังองค์กรของเรา นี่ค่ะ เราก็เข้าไปดู อ่า เรามีซ้ายขวา มีเท่าไหร่ มี เนี่ยค่ะ เป็นหน้าร้านของเรา รายการคอมมิชชั่น ข้อมูลส่วนตัวก็สามารถเข้าดูได้เลยค่ะ โอเค นี่คือหน้าร้านของเราค่ะ